สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมากินขนม
เจ้าของรถเครื่องนะเจ้าสุมาเตอร์เดี๋ยวเพิ่
ก็
กินขนม
นจอดทางไกลเนาะเจ้าของรถเครื่องฮีโร่หกหกห้า
ที่นี่ก็คือขวดพันพี ถนนเลยนะ อันนี้อันนี้แค่อันละสิบบาทสิบบาททุกอันใช่ไหมคะ
เจ้าของรถเครื่องเค
อันอันนี้คืออะไรอะ
เอส อาร์ห้า
น่าอร่อย
คะ
ห้า
มากค่ะ
เชิญเลยรถการ
ทับทิมกรอบขออันนึงได้ไหมแม่ทับทิมกรอบ
เจ้าของรถเวส
ได้
เนี่ย
ป้า
ได้หนูจะกินเกียน
แปดเจ็ดสี่ศูนย์รถด้วยกันเจ้าและขอขอหนึ่งสีเทา
เอาทับทิมกรอบอันนี้ หนึ่ง แล้วก็เอาลูกชุบ
ป้าเดี๋ยวขอความกรุณามาที่หน้า
เอาลูกชุบอันนี้ด้วย
ได้ค่ะ
เคาน์เตอร์ และทางเจ้าหน้าที่ดูแลพื้นที่ในการสถานที่นะเจ้า
เอาลูกชุบอันนี้ด้วยค่ะ อุ้ยอุ้ยอันนั้นเอาเอา
เผือกค่ะเผือก
เอา อุ้ยหนูไม่เอาเอาเอาเพื่อนอะไรชิมที่สวยเกิน
หายแม่ละนี่นะเจ้า สวัสดีเจ้าแม่แม่เจ้าอู้จากันได้เจ้า
อืม อร่อยอ่ะอืม
แม่แม่แนะนำตัวได้เหรอ
ข้างในหวานหวานข้างนอกแบบอืมตัดกันมากเลยอ่ะ
แนะนำตัวได้เหรอ
อืมอร่อย
สวัสดีเจ้าที่อย่างนั้นที่เป็นเตที่เป็นเตอู้ยอง
ทุกคนไส้คือจุกๆเลย
ข้างในเป็นถั่วเนาะทำมาจาก
อูยองเจ้า
ทุกคน
ถั่วค่ะถั่ว
อ๋อเขาสุมาอภัยเขาอูยอง
อร่อย
อร่อยมากเลยค่ะที่นี่ที่
เจ้า
ขออีกอันหนึ่ง
ข่วงพันปีถนนลกแก้จังหวัดลำพูนนะคะ
ช้อน
โอเค
มา
ว่ามันต้องไปก่อนเลย
ชิ้นต่อไปคือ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 
เผือก
ตะโก้เผือกนะคะ
มันไม่กินด้วยกัน
อ๋อ
อ่ะให้หนูทานก่อนเลยเป็นยังไงบ้าง
ความกว้างมันใหญ่เนาะถ้าอยู่เปิ้ลเฮยขี่ได้ใหญ่เลยนี่นะเนาะ
ด้านบนเค็มๆด้านล่างหวานๆอร่อย
มันก็เจ้าโอเคเจ้าเริ่ม
อันต่อไปค่ะอันต่อไปอ่ะอันต่อไปค่ะอันต่อไป
มันไม่ชิมเลย
เจ้า
เอาเนี้ยกันทับทิมก่อน
ทับทิมกรอบอืมมีติดมีปิดทองด้วยนะ
เมตรห้าสิบก็คือพื้นพื้นใหญ่บอก
เฮ้ยเรากินตรงทองดีกว่า
เอากินตรงทองดีกว่าอ่ะ
ประมาณพื้นเราอีกนะเจ้าที่เขาเห็น
ทองนี่กินได้ปะ
ได้ได้ได้เขาใส่มาก็คือกินได้
กันอยู่
ความกว้าง
มันอยู่กับอาหาร
แก
ของมันคือ
อ่ะ
เมตรสิบเซนหรือว่าเมตรสามเซน
อืม อืม
เมตรสิบเซนหรือว่าเมตรสามเซนถ้าหาน้องซื้อไปเดี๋ยวคือต้อง
อืมมันมีเม็ดข้างในแต่อร่อยมากทุกคน
ข้างในมันเป็นแห้วทับทิมกรอบข้างในจะทำจากแห้ว
ไปต่อหัวคุณ
จ้ะ
อร่อย
มันเป็นเนื้อทับทิมเลยทุกคน
ต่อ
เดี๋ยวมันจะวิ่งนะแม่
ข้างนอกออกเป็นวุ้นๆข้างในเป็นเนื้อทับทิมทุกคน
แต่ถ้าสมมติว่าความยาวของมันจะ
อืมกะทิกับด้านบนตัดกันมากเลยอร่อย
ประมาณ
อ่ะอ่ะหาให้มากเลยวิมเลย
เมตรเก้าสิบสองเมตร
อ๋อความยาวมันปูนให้ลำหนัก
นี่ก็จะมีถึงวันมีวันเสาร์อาทิตย์ถึงวันที่สี่
กินชิมก่อนชิมก่อน
ที่แม่เคยพ่อเลยเนาะ
เท่านั้นทุกคน
เออไม่ได้เคยเพราะแต่ว่าความ
ตักยากอ่ะอู้อุ้ยมันเป็นวุ้น
โห
ความในเป็นละอ่อนเขาอยากหู้
ฟ้าๆเลยอ่ะ โอ้
เจ้า
เนาะ
เหนียวด้วย
อยากหู้เขาอยากทดลองหันคนเยอะ
อืม
หันพ่อแม่เยอะก็
เนิบๆขอขอ
เขาอยากหู้เขาอยากทดลองบางครั้งทดลองก็มันลุกมัน
อร่อย
ขอดูนะ
เทคนก็มี
มันหมูข้างในข้างหน้ามันกะทิอ่ะ
อร่อยมาก
เยอะแฮม
ขอลองกินสองอันพร้อมกันเนาะ
เออเยอะเออทำ
ครูพักรัก
ได้
เข้ากันมาก
จำ
เจ้าแต่ตั้งแต่นั้นมาก็ปุ๊บไปไป
เลยทุกคนต้องลองมากินที่นี่
โอเคร้านนี้นะคะอยู่ที่
แล้ว เต้าเป็น จะเจ้าทำ
ข่วงพันปีนะจะมีตลาดทุกวันเสาร์
เจ้า บรรยากาศการ
สามสิบ
อาทิตย์
ซ้อผ้า
สี่มก
จะมีถึง
ตอน
รา
แค่วันที่สี่มกราคมนะคะมาอุดหนุนกันได้นี่ร้านนี้เลยค่ะโอเค
ตั้งเย็นตูไปหนักเลยแม่
ทุกคนเราเจอที่ใส่ข้าวเหนียวคนจิ๋วด้วยอ่ะ
ทีมเวิร์ค
อ่ะรอเล่นมันคือพวงกุญแจ
เจ้า
ตอนแรกเรามาคือที่ใส่ข้าวเหนียวเลยนะถ้าไม่เห็นตรงเนี้ย
ทีมเวิร์คเลย
น่ารักปะ
เจ้า
อันนี้อันเท่าไหร่คะ
พิมพ์มันหรือว่าตรงกลางหรือว่ามันก็แบบนี้คือว่าเขาจะใส่ไปก่อนเลย
อ๋อ
เพราะว่า
อุ้ยน่ารัก
ก็คือพอกันยืมใจได้หมด
เอาอีกแบบนึงกัน
แม่นี่เป็นผู้ที่ว่า
อุ้ยอันนี้อันนี้เปิดได้ อันนี้เปิดได้
ใจหน่อยนะ
อุ้ยอันนี้เปิดได้จริงนะเนี่ย
<laughs> โอเค
เปิดได้
เบอร์หกสิบกว่าปีที่อยู่บนกี่ทอผ้าวันนี้มาถ่ายทอดภูมิปัญญา
ไม่ต้องรีบ
ทุกคนดูดิน่ารักปะ
เช็คนี้ติกยอง
เอาอันนึงได้ไหมสิบบาทเอง
ฮัลโหลฮัลโหล
นะ จ่ายให้หน่อย
สักใบเลยวันเนี้ย
อยากกินยำอ่ะเขาขายส้มโอด้วยนะยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทดูดูล็อก
ค่ะ
เอายี่สิบบาทยี่สิบบาท แล้วก็มียำด้วยนะสี่สิบบาท
หนูจะกินยำอะไร
อยากกินยำอ่ะ อันนี้มียำอะไรบ้างคะ
ยำอะไร
ยำส้มโอค่ะ
เอายำส้มโอหนึ่งที่ค่ะ ของแปลกหากินไว้ก่อน เอามาแล้ว อันนี้ขายเท่าไหร่จ้า
อันละสิบบาทเจ้า
มีไข่ปลามกับไข่
ไข่โคกไข่นก
ขอไข่ปลามอันนึงได้ไหมอ่ะ เอาไข่ปลามอันนึงค่ะ
ไข่ปาล์ม
ไข่ปลามไข่ปลามไม่ใช่ไข่ปลา ปลา
ไข่ปาล์ม
ทุกคน อันนี้ก็คืออันละสิบบาทอันใหญ่มาก เจาะไม่ได้ ของน่ากินกว่า แกะขึ้นยากจังเลย ต้องโกหกกันทุกคน ตัดไปตอนตักขึ้นเลยดีไหม ร้อน อ้าวอ้าวอืมอืมอร่อย นุ่มๆอ่ะทุกคน อร่อยมาก
นะครับเวทีใหญ่นะครับพี่น้อง
ได้แล้วค่ะยำส้มโอ
ก็จะแต่ไปครับสั่งไม่ได้ก็ครับ โอ้นะครับ อันนี้สั่งวาดได้เลยเนอะพิมพ์จือพิมพ์หูปยังก็ได้นะครับเสื้อผ้าอาภรณ์ก็มีนะครับ
เปรี้ยว
เอ๊ะอะไรได้สั่งสักตัว
ภาพเดียวกับ แบบนี้ กิจกรรมนี้นะคะก็จะมีอยู่ที่ข่วงพันปีนะคะ ก็ถึงเราจะไม่ได้กลับบ้านแต่ว่าที่เราทำมาก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งของเมืองลำพูนค่ะ